สวัสดีครับ ผม JackiePixart นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแก้ไขความผิดปกติของภาพนะครับ ในบางครั้งภาพของเราอาจจะมีในส่วนของ เงานะครับ ที่มันมากเกินไปนะครับทำให้ภาพของเรานั้นดูดำนะครับ เราก็จะมาทำการแก้ไขในส่วนนี้กันนะครับ ใน Photoshop นั้นมีเครื่องมืออยู่หลายตัวนะครับ ในการแก้ไขในส่วนของการปรับ แสงและเงานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือพวกนั้นนะครับ แล้วก็เทคนิคบางอย่างนะครับ ที่เราสามารถที่จะทำการแก้ไขได้ด้วยวิธีง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราทำการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกที่เครื่องมือ Gradient Tool นะครับ ทำการเปลี่ยน Foreground Color ให้เป็นสีขาวนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเลือกที่ Option ในส่วนของตรงเมนู Option นะครับ ให้เราเลือกมาที่ตัวเมนูที่สองนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเมาส์ค้างไว้นะครับ บริเวณจุดที่มืดที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการลากเมาส์มาบริเวณที่สว่างที่สุดนะครับ เราจะได้ภาพที่เป็นการไล่สีขาวของเครื่องมือ Gradient Tool นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเปลี่ยน Blending Mode นะครับ ให้เป็น Soft Light นะครับ จะสังเกตได้ว่าภาพของเราในบริเวณที่เป็นเงามืดนะครับ จะสว่างขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ Photoshop จะมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำการปรับแต่งเรื่องของแสงและเงาได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นทีละตัวเลยนะครับ ตัวแรกผมจะใช้เครื่องมือ Curve นะครับ Curve จะมีหน้าที่ในการที่จะทำการปรับในส่วนของแสงและเงานะครับ เราสามารถที่จะทำการ ดัน ตัวเส้น ของ Curve นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดันขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มในส่วนของแสงนะครับแล้วก็ทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเราดันลงนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของเงาให้ภาพนะครับ อันนี้ในส่วนของ curve นี้เราสามารถที่จะทำการกำหนดจุดได้มากกว่า หนึ่ง จุดนะครับ อันนี้เราลองทำการปรับแต่งดูนะครับ เครื่องมือต่อไปก็คือเรื่องของ Brightness and Contrast นะครับ Brightness จะเป็นการเพิ่มปริมาณแสงให้กับภาพนะครับ ส่วน Contrast นั้นจะเป็นเรื่องของความ ต่างของแสงสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นความเข้มของแสงและเงาก็ได้นะครับ เครื่องมือตัวที่สามนะครับ ที่ช่วยให้เราทำการปรับแต่งเรื่องของแสงเงาได้ก็คือ Level นะครับ เราสามารถที่จะทำการปรับแต่งในส่วนของ ความสว่างให้กับภาพแล้วก็ความลึกของตัวเงาให้กับตัว ภาพของเราได้โดยใช้เครื่องมือนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือตัวสุดท้ายนะครับ ที่จะแนะนำในบทเรียนนี้นะครับ ก็คือ exposure นะครับ exposure นั้นสามารถที่จะทำการปรับแต่งในส่วนของตัวไฮไลท์แสงนะครับ ทำให้ภาพนั้นดูสว่างหรือว่าดูสดใสเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับการแก้ไขในส่วนของแสงและเงานะครับ กับเทคนิคเบื้องต้นนะครับ เทคนิคการแต่งภาพใน Photoshop ยังมีอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเอาเทคนิคดีๆมานำเสนอให้อีกนะครับ บทเรียนนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ ยังไงขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ หรือหากมีคำถามนะครับ หรือคำแนะนำใดๆนะครับ สามารถโพสต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาตอบนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ